เป็นอันการทำการทำงาน ผมนี่เป็นคนที่เว้าแล้วเว้าเอาสมมติผมผิด ผมก็ขอโทษ ผมก็แบบนี้ อย่างคุณครูนกเอี้ยงอ่ะเราก็เคยมาเป็นวิทยากรวงผม เออแล้วเว้าผิดข่อยก็ไปด่าเล่า แล้วเราก็โพสต์คลิปขอโทษข่อยก็ไปเม่นเล่าบอกว่าเช่นกันครับครู ก็แค่นี้
จบ
นี่คือเคลื่อนว่าบางครั้งอ่ะเขากับว่าจำเป็นต้องไปอินกับมันมาก ถ้าอินกับมันมากแล้ว เราจะไม่ได้ทำการทำงานอะไรเลย แล้วเราก็จะแบบว่าบ่ได้โฟกัสสิ่งที่มันควรจะเป็นแหมทนาย
คือทุกมื้อนี่บ่ได้ด่าแต่ว่าปล่อยซื่อ
เข้ามาผมถ้ารู้จักผมจริงๆอ่ะผมเป็นคนที่บ่ได้ปล่อยให้คนเกลียดคนชังบ่ได้ว่าแบบว่าแบบว่าต้องเอากันให้มันตาย ก็คือบอกนัวหัวมวน คือจังบาบักเฟรมมึงสิอ่ะคือจังบาบักเฟรมบักผากมึงเอ้ยหนามคือจังบาดแตกแท้คนอีหยังคือมาเฟรมหน้ามึงนี่กูนึกว่าเฮ้ยกูบอกจังสิแหมหนามึงคือท่าทางแต่บักเฟรมหนามึงคือจังโน่นนี่นั่นมึงคือจังเฮ้ยบอกให้น้องเจ้าของ
อันเนี้ยแม่นครับ อันเนี้ยคืออยากจะบอกแบบแม่แม่ FC หรือว่าแบบคนที่แบบว่าติดตามพี่โน้ตหรือว่าติดตามแบบมันย่ำเราออกมาครับเราบ่นมันย่ำเราออกมาเว้าอะเราบ่ได้ออกมาเว้าเพื่อแบบว่า เราต้องการเว้าเพื่อให้มันเคลียร์ให้มันจบกันซื่อๆใน part นั้นแล้วก็จบส่ำนั้นเราเป็นคนเว้าแฮงเว้ามึนตามภาษาเรานั่นล่ะแต่ว่าเราบ่ได้อีหยังสุดท้ายแล้วเราก็จบเราก็จบส่ำนั้น
ใช่ผมเป็นอย่างนี้ทนาย
เพราะว่า
ผมไม่มานั่ง
แม่น
ผมไม่มานั่ง
เพราะว่าเราสิถือทัวร์ลงหลาย
นั่ง กับชีวิตใครขนาดนั้น
เราสิถือทั่วหลายเพราะว่ามันย่ำเราเว้าให้มันแล้วให้มันจบวันที่เนี่ยคนก็สิว่าเราเว้านั่นเว้านี่จริงๆบ่ดอกครับ เราต้องการแค่ว่าให้มันจบ
เดี๋ยวพูดได้ว่าบอสโนตหน้าแหล่นี่ฟ้องให้ในเด้อนี่เด้อนี่
แต่ว่าเท่าที่มองในโซเชียลนี่คือทางบอสเฟรมนี่เป็นคนที่อบอุ่น ส่วนไอ้บอสโนตนี่ไดเป็นคนตลก
เอา
มันภาพมันเป็นแบบนั้นจริง ๆ นะ
ข่อยขายรอเด้ข่อยว่าข่อยขายตลกอยู่นี่เด้อพ่อใหญ่พัดจะว่าเจ้าเป็นทนายเจ้ายังก็ได้ติ
เห็ดมันละเห็ดมันจากร้านหมอกะวินมานี่
ไม่ค่ะหน้าสดค่ะพี่ทนาย
ฮะ
หน้าสด
ระวังมันจะโดนข้อหาหลอกลวงผู้บริโภคนะ
เจ้าของนั่นแหมลองไล่แอปสดๆเบิ่งกูศูนย์เอ้ย
โทรศัพท์ซื้อมาเครื่องละ50,000จะมาใส่แอปสดที่ไหน ผู้ใดสอน
ไฟเอ็นไฟเอ็นเพิ่นไฟไหลเพิ่นน่ะอย่าให้เว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซ่องเขาไปเปียงสังว่าเป็นฝ้าตายซะเนาะอุ้ยตุย
คัน
ตุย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 
คันคอยเปิดหนาสดไปแอนดานี้ขายบ่ได้เลยคอยบอก
โอ้ย
ทุกมื้อนี้ก็ขายบ่ค่อยได้อยู่แล้ว
เนี่ยเขาเจ้าหู้บอก
บ่เด้อข่อยขายดีเด้อ
เอาไฟลงปั๊บนี่ดานนี้ขายบ่ออกแล้วคอยบอกเลย
เอาจะไปหาบ่ให้น้องให้นงเจ้าจะไปหาบ่ให้น้องให้นงพะเยพัดมันก็ดี ใส่ดีอีหลี
ใจดีอีหลี
เอาเจ้าคือได้หมวกข่อยก็บ่ได้หมวกบัดนั้นเราเอิ้นเฮามาบ่อนส่งก่อนของขอของควรเด้อซุ่มเอฟส่ง FC นี่
เอา
ส่งให้ตาพะเยพัดนั่นล่ะหมู่เจ้าคือสิอยากได้ผัวเป็นทนายคักเนาะ
เขาว่าอย่าว่าให้ดาดีเด้อเขาบอก
ส่งให้ ส่งให้แต่พ่อใหญ่พัดนั่นล่ะ ข่อยก็มีหัวใจเด้อ ข่อย ว้าย ได้แล้ว ได้แล้ว ดุ้ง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 
เอา ทำไมผมไม่ได้ล่ะ คนดูผมตั้งเยอะ ทำไมไม่ขึ้นล่ะ หมวกอะ
ใครเขาจะไปให้เธอเนาะ ดูหน้าเธอหน่อยสิ
บ่แม่นเขาเจ้าสั่งบ่ บ่แม่นเขาเจ้าสั่งบ่
เอาอย่างอีก
เขาเจ้ารักสั่งบอสเฟรมบ่
อีก ผม ว้า
บอสโน้ตรวยแล้วนั่น
ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว
เล่าเพิ่นบอกบอสโน้ตรวยแล้ว อย่าไปให้เพิ่น
เอา มันเป็นการให้กำลังใจกัน ข่อยก็ต้องหาค่าทนงทนายบ้าง หาข่อยไปฟ้องผู้นั้นฟ้องผู้นี้ ข่อยก็ต้องหาเงินบ้าง
เอาคือเก่าบ่นี่ น้อยๆ ก็สิเอา
เอาตัวนี้ขนาด
ได้แล้ว
ขากาแฟกาแฟเนาะ ขากาแฟกาแฟตัว
บอก มันต้องถืกฟ้องจักมื้อหนึ่งอยู่ดอกบอสโน้ตนี่ เพราะว่าเหมือนเว้าหลายต้องถืกจักเทื่อหนึ่ง
ต้อง สิเจ้าล่ะผู้ฟ้องข่อย
เราบ่บอกไปทั่วไปทีปหรอก เราบอกมีแก่นมีสารอยู่
ข่อยบ่แม่นคนประสาทเด้ เพราะจะได้ไปหาไล่ด่าคนปานนั้น อ้ายเอ้ย ข่อยมีการมีงานมีธุรกิจใหญ่โตให้ข่อยเฮ็ด อันนี้ข่อยเว้าไปแล้ว คือเว้าไปแล้วในมุมมองของข่อย อุ้ย ขอบคุณครับ แค่นั้น การที่เขาจะไปแบบ ไปเว้าแบบ เว้าให้กะตุยกันเลยข้างหนึ่งอ่ะ คือข่อยก็ต้องมีลูก
ประสาทเสียเฉยๆ พี่น้อง
ข่อยก็หนึ่ง ข่อยมีครอบครัวต้องดูแล สอง ข่อยมีธุรกิจ สาม ชีวิตข่อยบ่ มันบ่ได้ มันบ่แม่นคนว่างงานแหม
แม่
ว้าย ฉันได้อันนี้ค่ะ ฉันได้อันนี้ค่ะ ว้าว
เอา ทำไมมี เป็นอย่างทุกคนก็ให้แต่พ่อใหญ่โนด
ฉันเป็นคนน่ารักและจริงใจไง ฉันไม่เหมือนเธออบอุ่นจนมันฮ้อนจนมันไหม้ ไหม้ขึ้นหน้าพ่อใหญ่พัดนั่นน่ะ
อุ้ย หน้าวงขาวมาก ไฟซื้อมาหลอดแพงมากเลยนะ
อันนี้รู้ไหมอยู่ในนี่ รู้ป่ะนี่ ข่อยอยู่สนามแบดมินตันด้วยนี่ เจ้าคิดเบิ่งว่าข่อยลงทุนส่ำใด
หมูกระทะ ข่อยหิวข้าว ข่อยอยากกินหมูกระทะ
ไม่ได้ อย่างน้อยก็สักครึ่งชั่วโมงหน่อย FC เขาก็รอ
ใช่ อย่ามาทำนิสัยแบบนี้บอสเฟรม
เขาก็รอดูว่า
ผลิตภัณฑ์ คุณเป็นนั่น คุณเป็นนี่ คุณจะมาทำแบบนี้ไม่ได้ ทุกคนก็รอ เออ มึงสิเป่าไปกินเห็นหยัง อ้วนท้องงัวท้องควายนี่
โอ้ ได้คือกัน เดี๋ยว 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 ได้หมวกเหมือนกัน
มึงก็สำรอกที่อาหารที่มึงกินออกมา มาเคี่ยวต่อ
ปล่อยมันเลย
ไม่ได้เคี้ยวเอื้องดิ
ศูนย์
ปล่อยมาเลย ผมอุตส่าห์ติดต่อไปตั้งแต่กลางวันแล้วนะว่าขอเวลาหน่อยช่วงนี้ได้ไหม ยากคัก ยากคัก เพิ่นว่าเสีย
บ่อีหลี ข่อยก็ยากอีหลี แต่ข่อยเฮ็ดเพื่อเจ้า พ่อใหญ่พัด เพราะข่อยบ่เคย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ผมเข้าใจว่าบอสโน้ตอุตส่าห์จะอุทิศเวลาให้ ผมขอบคุณมากเลยแต่บอสเฟรมนี่
ก็อันนี้ก็อุทิศเวลาให้เหมือนกัน
เงียบหลายอย่าง
ก็จอดเนี่ย
เจ้า
หยุดเนี่ย
อย่าเถียงกัน บักอ้วน
ไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
บักอ้วนอย่าฟัง บักถังแก๊ส มึงฟังกูก่อน มึงอย่ามีเรื่องกับใครก็มีเรื่อง แต่อย่ามีเรื่องกับทนายพัฒน์นะ แล้วก็สอง คันผู้ใดว่าข่อย เจ้านำฟ้องเลย เจ้ามาเอาเงินทีหลัง
เนี่ย ให้ฟ้องก่อนบอก เมื่อเช้าตกใจจักผู้ใด
พอได้
ว่าบ้านผมผู้หนึ่ง
พอได้อันค่าน้ำมูกน้ำมันค่าน้ำค่าไฟเฮาตัวอ้ายเอ้ย
อันอยากถามแม่มื้อนั้นแม่เห็นเขาเจ้าไปงานวันเกิดอันผู้ใหญ่บ้านแม่อันขวดยี่ห้อหยังคือตีลังกากันคักตีลังกากันแน่แท้ จะถามอยู่ ยี่ห้อใด
ข่อยคนหนึ่ง
เจ้
ข่อยไว้ตัวท่าน
แล้วหนีกลับก่อนผม ผมก็ได้ถือหิ้วปีกกลับ
ผู้ใดก็ไอ้หยังก่อนลักๆอ่ะนักร้องอ่ะผมอุตส่าห์ติดตามเห็นหงายเพิ่งเงือกเทิงไอ้เก้าอี้
โอ้ลูกข่อยได้นั่นลูกข่อยได้นั่นจะไปหาว่าให้ลูกข่อยเด้อ
อุตส่าห์ติดตามมาตั้งโดนอยู่กับเด้าฟ้าปิ้นคอยเห็นหงายเงือบใส่อันเก้าอี้อยู่
อุ้ยขวาอันนี้ฉันได้อะไรนี่ฉันได้อะไรนี่อุ้ยอุ้ยฉันได้รถไฟด้วยรถไฟเหาะ
ทำไมค่อยไม่เห็นได้รถไฟล่ะ
ทำไมผมไม่ได้อ่ะ
FC บอกว่าไว้ให้บอสเก็บตังค์ไว้จ้างทนายพัฒน์ไง
นักเรื่องละ500,000ขึ้น
เจ้าก็สิเอาจนมันรวยเถียวเดียวเลยตีอายเจ้าก็สิบ้อนเห็นใจกันแน่ตี
จังสี่บอสโนตซุมืออยากเฮ็ดจักสองเรื่อง
เออบอกมา
เฮ็ดงานสองมือนอกนั้นเว้าพื้นคนอย่างเดียว อยากได้คดีแบบเนี้ยทำสักสองเรื่องต่อเดือนแล้วก็นอกนั้นเว้าพื้นคนอย่างเดียว
เอาสิซะเขาจะไปหาว่าพื้นคนขนาดนั้นเลยถอนเขาก็แค่วิเคราะห์ตามสถานการณ์บ้านเมืองซะ คันเว้าพื้นคนน่ะมันคือจังพวกเขาเป็นคนแบบว่าบ่มีเวียกมีงานคือจังแบบว่าไปหาหยุ่งเรื่องชาวบ้านขนาดนั้น
มันคือจังไทยคุมนางอยู่หลังกกใหม่หลังบ้านน่ะซุมบ่มีเวียกบ่มีการเฮ็ดนั่น
มันก็บ่มีอีหลีได้ล่ะ
ตัวสิอยากถามยังข่อยไปเอาเด้นี่ข่อยศูนย์
เออ
คำนี้บอกที่จริงอะอยาก
เบ้าเล่นเบ้าเล่น
หลายประเด็นหลายอยากถามแต่ว่าแบบเอ้ยมันจบไปแล้วมัน
แต่เราเอางี้คุยกันได้ให้พูดถึงมุมมองได้แต่เราจะไม่พาดพิงบุคคลที่สามโอเคไหม
โอเค
สงครามนอกสมรสตอนเนี้ยมองจังไหน
ในอันนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวถ้าหันหน้าคุยกันได้อยากให้หันหน้าคุยกัน แต่คิดว่าถ้ามันเลยจุดที่จะคุยกันก็ใช้กฎหมายในการไกล่เกลี่ยเอาอย่างนี้นะพี่ทนายผมมองว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นเจ้าหรือข่อยทุกคนน่ะต้องจบเราต้องไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆกับคนใหม่ๆเราไม่รู้ว่าโลกเราอ่ะจะเหวี่ยงให้เราไปเจอใครบ้าง
บ่ฮู้มันสิแล้วกันมือใด
ยังก่อนนะ
บ่ฮู้ว่ามันสิตุยไปมือใดเนาะ
เออก็คือถ้าอยากนี่ก็คือแบบคุยกันยังไงคือบางครั้งมันก็ไม่ใช่เรื่องของคนสองคนนะมันก็จะมีคำว่าครอบครัวกับสิประกอบไปด้วยลูกเต้าเด้าดากโน่นนี่นั่นแม่นบ่
บอสโนดเป็นโตกลางจับพื้นที่แล้วก็เอิ้นมาคุยกันได้บ่ทั้งสองฝั่ง
ผมว่ามันเลยจุดนั้นมาแล้วแหละถ้าอยาก
ที่ต่างคนต่าง
ถ้าอยากคุยกันผมก็ยินดีผมยินดีเอาผมยินดีมากถ้าอยากคุยผมก็ยินดี ประมาณนั้น เออ
ผมอ่ะติดต่อทั้งสองฝั่ง วิขอบคุณของขวัญได้ผมติดต่อทั้งสองฝั่งแต่ว่าไม่ได้ติดต่อไอ้มียิ่งโดยตรงหรือว่าคนใกล้ชิดแต่ว่าทีมกฎหมายของเขาอ่ะคุณฝนผมก็ติดต่อผมก็ถามอยู่แล้วว่ามันมีทางที่จะคุยกันได้ไหมหรือว่าคุยกันแต่เขาเจ้าก็บอกว่าเกินมาอยู่กับที่จริงอ่ะมันเป็นเรื่องครอบครัวเนาะมันเป็นเรื่องครอบครัว
แมน ก็อยากเขาไปยุ่งแหมไม่อยาก บรวบ
ใช่
มัน เออนั่นล่ะคือวางในดอก
แต่ว่าเขาก็สมมติว่ามีพื้นที่เจรจามันก็พร้อมน่าจะพร้อมคุยเด้
ดีที่
ก็ดีนะได้คุยกันได้ ทำความเข้าใจได้ทุกคนต้องเดินไปข้างหน้าน่ะ
แต่ว่าอย่างที่ว่าล่ะครับเพราะว่ามันก็เลยมาแล้วเพราะว่าอย่างที่พี่โน้ตบอกครับมันมีปัจจัยหลายอย่างคือด้วยความว่ามันเป็นทุกคนอ่ะคือคนของสังคมเนาะนะครับถ้าใจบ่นิ่งใจบ่แข็งเนี่ย เขาเจอคนรอบข้างบางเทื่อเนี่ยการตัดสินใจบางอย่างอ่ะมันไม่ได้มาจากตัวเราอันนี้คือในมุมของผมถ้าผมมีคนรอบข้างหลาย
อืม
นอกจากว่าใจเฮาสิแข็งบ่ได้อิหยังเสียเฮาอยากจบในส่วนของครอบครัวอีหลีเฮาก็คุยกันได้ แต่ว่าบางที่เนี่ยมัน
ครับ
control ไม่ได้เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าตัวเราณตอนนั้นเนี่ยเราจะฟังใครหรือเปล่าเราจะแบบ มีเสียงที่แบบว่าอาจจะส่งมาให้เรามีการตัดสินใจที่บ่แม่นเฉพาะความคิดเฮาอ่ะหรือเปล่ามันก็เลยอาจจะค่อนข้างที่สินี่แน่แต่ถามว่ามันสิจบกันสิจบก็สิจังซั่นล่ะก็ต้องคุยกันแต่ต้องคุยกันโดยสองคนอีหลีโดยที่บ่ได้อิงผู้ใดเด้ นะครับบ่ได้อิงผู้ใดต้องแค่สองคนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเรื่องของครอบครัวมันก็มีอยู่แค่นั้น
ใช่ใช่
อย่างผมอยู่กับภรรยาผมเถียงกันด่ากันผมบ่ได้ไปหาผู้อื่นเด้เราตกลงกันคุยกันจบแค่กันแค่นั้นพอส่วนเพื่อนคนอื่นคนรอบข้างอ่ะสมมติว่าผมอยากปรึกษาพี่โน้ตเราก็ปรึกษาได้แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องตัดสินใจของเราเองแค่
อืม แมน
จบของเราแค่นั้น
ที่จริง
บ่ได้ว่าตรงนี้พี่โน้ตมานั่งคุยเป็นกลางมันบ่มีหรอก
อีหลี แมนอยู่
นะครับ
มันควรอย่างนี้เนาะมันควรปรึกษาแต่ละฝ่ายปรึกษาของแต่ละฝั่งมาก็จริงถูกไหมแต่ว่าเวลานั่งคุยอ่ะบนโต๊ะเนี่ยสักสองคนเลยกลางกัน้
ปรึกษาได้ ได คุยกันสองคน
คุยกันด้วยความเปิดใจแล้วก็อาจจะบอกว่าอีบอกเอาเลยตัดสินใจแล้วพี่จะยังไงพี่จะบอกบังคับให้ผมเอาไม่เอาผมก็เอาแล้วผมข้อแล้วจบบันทึกกันให้เรียบร้อยผมว่าแบบนี้น่าจะดีเด้
อืมถูกต้องมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
บอกเรื่องอื่นซะเอาเรื่องอื่นซะปวดหัวอยากหิวข้าว
เออเนาะเรื่องอื่นจ้ะมันเครียด
เจ้าเสียเอาเรื่องไหนอ่ะ
บอกเรื่องว่านเจ้ามีลูกมีเมียไป เจ้ามีครอบครัวไปพญพาดเจ้าเป็นยังไงซุมื้อนี่
เจ้าเจ้ากับครอบครัวแล้วอันบอดโนเจ้ากับพ่อได้แล้วมันพ่อแล้วล่ะมันกระเทาแน่แล้วเหลือตัวแน่เล็กน้อยนั่นน่ะไปฮอดใช้คนก็สิบอกตาอันพ่อยายโนดอีกแล้วพ่อยายโนดอีกแล้วอีก
เอา ฉันเป็นคนแก้ปัญหาสังคมดีก็เด็กหน่อยไปวิ่งเล่าไปฆ่ายาบ้าไปฆ่าโน่นฆ่านี่ฆ่ายาเสพติดฉันเป็นคนแก้ปัญหาสังคมฉันให้เงินเด็กหน่อย
เจ้ เนาะ เดี๋ยวเขาได้ออกข่าวอีกอยากได้เงินแถวนั้นคือไปหาพ่อยายโนดมีเงินให้ตลอดอย่าให้มันเป็นข่าวสิทอ
มันดีแล้ว อันนี้มีความสุขกับประโยชน์อ้ายเอ้ย
หมู่เขาน่ะก็สิแบบอายผมว่าค่ะมันเป็นยังไง
กันเจ้ากับกันใจตุยรถขันอ้ายหลายน่ะนะ กูศูนย์
มาไกลแล้วจ้า มากะแล้วแต่เพิ่นล่ะครับผม
แต่ว่าผมมองอย่างนี้นะ ไอ้เรื่องเพิ่นส่วนตัวต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนของไอ้สาธารณชน มันเข้ากับเป็น แต่ว่าคนก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องปกติ แต่ประเด็นที่ว่าสิ่งที่บอสโน๊ตพูดอะว่า เออ วิพากษ์วิจารณ์กันไป เอาแต่ความเหมาะสม อย่าเครียดให้กัน เราเสพสื่อด้วยกัน เราเข้าด่ากัน ป้อยกัน เจ้าวิพากษ์วิจารณ์มา คุยกัน แล้วก็จบไปเป็นหมู่กัน เพราะว่าแบบนี้ดีกว่าได้เนาะ
ก็คือจังครูนกเอี้ยงนั่น เอายกตัวอย่างเลย เหมือนครูนกเอี้ยงนั่นแหละ สุดท้ายแล้ว เออ แกก็รู้สึกว่า เออ แกพูดแบบ เออ แบบแรงเกินไปโน่นนี่นั่น แกก็ออกมาพูดว่าแกขอโทษ สุดท้ายแล้ว ถ้าเขารู้สึกผิดแล้วเราจะไม่อภัยกันเลยเหรอ
แม่น
เข้าใจบ่ มันก็สิบ่ให้อภัยกันเลยบ่ คือมันเป็นจังได มันต้องแบบตุยกันไปข้างหนึ่งเลยบ่ ซึ่งมันก็ยังว่านั่นล่ะ มันก็ต้อง คือเราทุกคนมีภาระหมด มีหน้าที่การงานหมด จะมากันเป็นเอาเป็นเอาตุยมันก็บ่แม่น
แม่นครับ
ให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยโลดเนาะ
มันต้องมีสักมื้อหนึ่งที่เฮามีความเห็นตรงกันถูกบ่
มื้อเมื่อย
มื้อหนึ่งมันบ่เห็นตรงกันละ มันมีแต่คนเก่งๆ แต่ว่ามื้อหนึ่งมันสิมีความเห็นที่ตรงกัน คนน่ะ